ร้องทุกข์
เด็กแว่นเอาหำละล่าสุดเฮาเพิ่งนำเสนอไปตีห้างฉัตรน้อยเดียวเส้นนี่
อะ ห้างฉัตร ครับ
ตีเส้นเกาะคาเจ้า
ครับผม
โหเจ้าบ้านนี่เดือดร้อนเพราะว่าอันตราย
อืม
ตอนดึกละออนกลุ่มเด็กแว่นรวมกลุ่มกันมาบิดรถกลางดึกที่ถนนเกาะคาลําปางแถวๆใกล้ๆกับอนุสาวรีย์เจ้าไอเดียว
อา
วันนี้เจ้าวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้สื่อข่าวของอสมทลู่ปางเฮาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ได้รับร้องเรียนมาจากพลเมืองดีแจ้งว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยชอบรวมตัวกันบิดรถด้วยความเร็วช่วงกลางดึกที่บริเวณถนนลู่ปางเกาะคาหรือว่าหน้าอนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชช่วงดึกๆประมาณหลังสี่ทุ่มลองไปฟัง
อา ครับ
นี่มีคลิปนี่
นี่คือเสียง
ขี่เร็วนะ
อ๋อ เนี่ย ลูกไผหลานไผ ผ่อตัวเน้อ
เดี๋ยว
โด่ เสียงต่อดังให้
แม่นแล้วเจ้าช่วงดึกหลังสี่ทุ่มเนี่ย
นะครับ ครับ
ก็จะมีรถเครื่องมอเตอร์ไซค์เนี่ยสาวถึงสามสิบคันเลยนะรวมกลุ่มกันโดยเฉพาะคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะหนักเป็นพิเศษจะมีการขับรถเหมือนที่เราหันในเจ้าด้วยความเร็ว
ครับ เออ ย้อนสอนพ่องก็มีเนาะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวบ้านและก็ใกล้เคียงครับ
ขับไปขับมาเออหลายรอบ
เพราะว่ากว่าจะเกิดอุบัติเหตุ เพราะจุดเนี่ยรถหนักนะครับนอกจากนี้ทางด้านของ
แม่น
อ่า คนที่ร้องเรียนเนี่ย เปิ้นก็เล่าให้ฟังว่าในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาหรือ สี่ทุ่ม ก็จะมีเจ้าหน้าที่สายตรวจนะครับ มาที่จุดดังกล่าวแต่ก็มาตรวจแล้ว
อืม
แต่ละอ่อนวัยรุ่นกลุ่มนี้ก็จะลองให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปก่อน
เหมือนกับฮู้เหมือนกับฮู้เวลาอืม
โอ้เวลาตำรวจจะมา จากนั้นพอตำรวจไปแล้วก็จะมาแข่งกันขับรถบิดรถแข่งกัน เปิ้นบอกว่าวอนเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เกาะขานะครับ
เจ้า
อ่า และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าไปสอดส่องดูแลกำ เบื้องต้นก่อนที่จะถึงตำรวจ
อืม
นะครับ ด่านแรกคือครอบครัว
เจ้า
ด่านแรกคือครอบครัวก่อนที่จะปล่อยบุตรหลานของท่านขับรถเนี่ย เบื้องต้นพอกำว่าต่อมันดังก่อ
เจ้า
เออ ต่อรถมันดังก่อ ถ้าต่อรถดัง แม่นมันนะ
อืม
ลูกเฮาหลานเฮาแน่นอน
<chuckles>
ไปจัดการเปลี่ยนต่อฮื้อด่วนที่สุดครับผม
แม่นแล้วเจ้าเพื่อความปลอดภัยของน้องๆเยาวชนเองแต่ว่าจริงๆเขาก็เป็นห่วงเขาบ่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ
อา ครับ เออ
รวมถึงผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในเส้นหั้นโตยถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุเปิ้นว่าเคยมีกรณีที่แบบเกิดอุบัติเหตุด้วยนะ
ครับ อืม
พอมันเกิดเหตุเตื้อหนึ่งมันก็หายไปสักพักก็กลับมาแหมเอี้ย
อ้อ
บ่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้วอนเจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันเข้าไปกวดขันดูแลโตยนะเจ้า
ครับ